วันเสาร์นะคะวันนี้วันเสาร์วันนี้เป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่ มีความสุข นะคะมีความสุขเกี่ยวกับการทำงานมีความสุขเกี่ยวกับ ทุกด้านนะคะเป็นคนที่รู้จัก นะคะวางแผนอนาคตนะคะคุณมีความฝันนะบางท่านวางแผนไปอยู่ต่างประเทศนะคะหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะกำลังมุ่งมั่นนะคะวางแผนเรื่องการเดินทางหรือการงานจะบอกว่าเป้าหมายของคุณยังถือว่าวันนี้ยังไม่สำเร็จนะโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะการงานวันนี้ยังถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จยังมีอุปสรรครออยู่เรื่องงานมีโอกาสตกงาน มีโอกาสทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสทะเลาะกับ คนใกล้ตัวในที่ทำงานหรือผู้บังคับบัญชา นะคะโอเค สำหรับการเงินนะคะมีรายจ่ายรอ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเดินทางหรือซ่อมรถหรือว่าคนใกล้ตัวลูกหลานบริวารญาติพี่น้องจะมาขอความช่วยเหลือหรือว่าตัวเรานะคะต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะหมายถึงที่บ้านตัวบ้านฝ้าเพดานหลังคารั่วท่อน้ำแตกแอร์เสียมีรายจ่ายค่ะ อ่ะความรักวันนี้ต้องทนุถนอมกันนะไม่งั้นมีโอกาสปะทะหรือว่าปะทะไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะปะทะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ปะทะกันต้องใจร่มๆโฟกัสเรื่องงานเรื่องความรักปล่อยผ่านนะมีโอกาสบอกเลิกบอกลาหรือบล็อกกันนะคะโอเคไหมนะคะวันนี้ คนวันเสาร์ขับรถขับราระมัดระวังอุบัติเหตุเพศภัยนะ อาจจะเจอ เหตุการณ์ที่มันทำให้คุณตกอกตกใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องนะคะรอบคอบนะ ไม่ประมาท ในทุกๆด้านทั้งเรื่องการเงินด้วยการใช้จ่ายนะคะวางแผนไว้เผื่ออนาคตด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง สุขภาพวันนี้ความเครียดความดันไมเกรน นะคะโชคลาภนะคะเป็นผู้ที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆนะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มีโชคนะคะช่วงนี้ถ้าจะคิดเสี่ยงนะให้ยึดที่ ทะเบียนรถนะคะหรือถ้าเป็นการมูเนี่ยควรขอปู่พญานาคนะใครสายปู่พญานาคขอปู่ได้แต่ว่า มีตัวขัดโชคขัดลาภนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเยอะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเนี่ย 70% นะคะแต่ก็มีดวงเสียด้วยนะเพราะฉะนั้นเบาๆนะวันเสาร์177แล้วก็16เลขหน้าไพ่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดความดันนะ นะแล้วก็หัวเข่านะคะทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญ ด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงทำบุญด้วยน้ำดื่มทำบุญกับสัตว์ใหญ่หรือทำบุญกับโบสถ์วิหารชำรุดหรือทำบุญกับเตาเผาศพ ทำบุญกับผู้ยากไร้ค่ะนะคะแล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร นะคะอ่ะทำบุญอย่าลืมอุทิศบุญนะคะโอเควันนี้ไม่ประมาทนะคะใครขับรถหรือว่าฟืนไฟในบ้านก็ตามเสียบปลั๊กอะไรไว้ห้ามลืมนะจ๊ะโอเค จะมีเรื่องให้เราไม่สบายใจนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ นะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวทำให้เราต้องแบบ ช่วยแก้ปัญหาให้เขาหรือทำให้เราไม่สบายใจเพราะฉะนั้นวันนี้เจอเหตุการณ์ใดๆต้องใจเย็นๆมีสตินะคะโชคดีจ้ะ